ผลิตมหาศาล ยี่สิบ กว่าล้านเหรียญรับซื้อ สี่ถึงแปดร้อย บาทกันเลยทีเดียว ห้าสิบ สตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เหรียญกระสาบรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่เก้า ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากเหรียญที่ได้รับความนิยม ในวงการ เหรียญกระสาบบ้านเราเนาะก็ยินดีต้อนรับนักสะสม ที่เข้ามาประดับวงการเหรียญบ้านเรานักสะสมหน้าใหม่ๆใช้คำว่าหน้าใหม่ๆเนาะปอปาก็ไม่รู้จะเรียกยังไงก็ยินดีต้อนรับนะเข้ามาแล้ว สำหรับนักสะสมหน้าใหม่ๆก็ เอฟ ซี ฮะอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ ฝากสักนิดหนึ่ง เอฟ ซี ฮะนะช่วยกดไลค์กดแชร์สักคนละไลค์คนละแชร์ก็อย่างดี ขอบคุณครับ รับซื้อ อ่ะ สูงสุดนี่แปดร้อยบาทเลยเริ่มต้นก็สี่ร้อยบาทรับซื้อเริ่มต้น เอฟ ซี ฮะสี่ร้อยถึงแปดร้อยบาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามดูคลิปให้จบนะ เอฟ ซี นะเผื่อจะมีอะไรข้อมูลซุกซ่อนอยู่ดูช่วยดูคลิปให้จบด้วยเนาะ จะได้ไม่คิดผิด นะเพราะว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสาม เอฟ ซี ฮะมียอดจำนวนการผลิตเนี่ยถือว่ามหาศาลเลยโอ้โหนะยี่สิบล้านยี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญใช่ไหม นะก็ยี่สิบกว่าล้านเหรียญกันเลยทีเดียวนะสำหรับจำนวนการผลิต แต่ เอฟ ซี ฮะในจำนวน ในจำนวนยี่สิบกว่าล้านเหรียญเนี่ย นักสะสม เขา พบเจอว่ามีสองบล็อกเขาก็เลย นำมาเปรียบเทียบว่า สองบล็อก เอฟ ซี ฮะก็มีทั้งหยิบยาก เอฟ ซี มีทั้ง เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันเขาเรียกว่าแบบบล็อกบาง แล้วก็ <coughs> เลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกหนาหายากบล็อกบางหาง่าย เอฟ ซี ฮะจำนวนยี่สิบกว่าล้านเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองสี่เก้าสามเนี่ย จำนวนยี่สิบกว่าล้านเหรียญ นักสะสมเขามองว่าเขาพบเจอว่ามีบล็อก เลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันแบบนี้พบเจอกันได้ง่ายพบเจอกันได้ทั่วไปนะขณะที่มีบล็อกที่หาง่ายพบเจอได้ง่ายแน่นอนฮะถ้ามีสองบล็อกต้องมีบล็อกหายากใช่ไหมเนี่ย เอฟ ซี ดูฮะเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกัน เลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันใน เอฟ ซี ฮะเป็นบล็อกหายากนะบล็อกหาง่าย เอฟ ซี ฮะเราวางไว้ก่อนเนาะ บล็อกหายากนั้นเป็นบล็อกเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกัน เอฟ ซี ดูนะฮะเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันบางคนก็ยังแยกแยะไม่ออกนะป้าปาจะลองส่องกล้องเล็ก ให้ เอฟ ซี ดูเลขห้ากับเลขศูนย์นะฮะเขาจะอยู่โอ้โหใกล้ชิดกันเลยนะเขาเรียกว่าบล็อกตัวหนังสือหนาหนาจนเลขห้ากับเลขศูนย์นั้น ขยับเข้าไปอยู่ใกล้กันเลยเพราะความหนาของเลขห้ากับเลขศูนย์นะ ลองสังเกตดู แล้ว เอฟ ซี ลองสังเกตนะฮะว่ายังยังไม่เข้าใจใช่ไหมบล็อกเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันเนี่ย เอฟ ซี ให้สังเกตดูฮะว่า เลขศูนย์น่ะเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะ ลองสังเกตดูนะถ้าหากว่าเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันแต่ยังดูไม่ออกให้ดูที่เลขศูนย์ เอฟ ซี ฮะที่ที่ปปาสังเกตนะ เลขศูนย์เนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วตัวหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขห้าหรือว่าเลขศูนย์เนี่ยตัวเลขเนี่ยนะ เขาจะเป็นขนาดหนาเลขห้าก็หนาเลขศูนย์ก็เป็นเหลี่ยมนี่แหละบล็อกนี้แหละ เอฟ ซี ฮะบล็อกหายาก นะ ก็ที่จริงนะ เอฟ ซี เขาตัวตัวคำว่าประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะหนาเหมือนกันแล้วก็ตรงปีอ่าปีสองสี่เก้าสามอะไร เอฟ ซี ฮะปีสองสี่เก้าสามเนี่ยนะเขาก็จะหนาเหมือนกันนะ เนี่ยสังเกตดูนะฮะสองสี่เก้าสามก็จะหนานะบล็อกเนี่ยใช้คำว่าบล็อกหนาเนี่ยหายากใครที่มีปใครที่มีเนี่ยโอ้โหลิ้นรัวใครที่มีปปารับซื้อเริ่มต้นผ่านการใช้งานสมบูรณ์ก็เหรียญละสี่ร้อยไม่ผ่านการใช้งานก็ประมาณแปดร้อยนะลองดูเนาะใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามเก็บไว้ที่บ้านเยอะๆนะว่างเว้นจากงานประจำก็ลองไปตรวจดูนะเพราะว่ารับซื้อสูงถึงสูงสุดนี่แปดร้อยเลยเพราะปาอยากจะใช้คำว่ารับซื้อเริ่มต้นเนี่ย เอฟ ซี เพราะว่าปาจะได้ สบายใจคือนักสะสมที่จะไปฟังราคาขั้นสูงแปดร้อยไงโอเคเนาะปาปารับซื้อเริ่มต้นผ่านการใช้งานเริ่มต้นเหรียญละสี่ร้อยไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละแปดร้อยบล็อกตัวหนังสือหนาเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกัน หายากถือว่ายากมากๆเลยแหละ เอฟ ซี เมื่อก่อนราคาแพงมากเลยปาปาบอกนี่เลย อ่ะหลังจากนั้นเราก็มาดูบล็อกตัวเลขห่างกันนะตัวหนังสือบาง เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะเลขห้ากับเลขศูนย์เนี่ย เขาจะเริ่มห่างกันละนะเขาจะห่างกัน ที่จริงที่จริงเดี๋ยวนี้เขาก็ เขาก็เป็นเลขแบบคล้ายๆกันนั่นแหละ เอฟ ซี แต่เขาจะมีความห่างกันอยู่เห็นไหมฮะเขาจะมีความห่างกันอยู่นั้นลองสังเกตดูนะเขาจะมีความห่างกันอยู่ตัวหนังสือคล้ายๆว่าเขาจะไม่อ้วนเขาจะไม่หนาพอนะเลขห้าเลขศูนย์เลยห่างกันแบบนี้พบเจอได้ง่ายพบเจอได้ทั่วไปนะตาเปล่ายังมองใกล้เคียงเลยเห็นไหมเนาะอ่ะแล้วเรามาดูปีอ่าพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เอฟ ซี ลองสังเกตดูหน่อยละอ่ะ <laughs> ลองสังเกตดูนะฮะสองสี่เก้าสามเนี่ยเขาจะบางนะเป็นเลขตัวตัวเลขที่บาง บล็อกบางตัวเลขห่างกันหาง่ายยี่สิบกว่าล้านเหรียญเนี่ยปอปาไม่มั่นใจว่า จะมีบล็อกตัวหนังสือหนาสักกี่เหรียญ เอฟ สี่ ฮะบล็อกที่หายากนะก็ประมาณนั้นลองไปสังเกตดูเอาเนาะใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะลองไปสังเกตดูก่อนนะก็ถ้าเป็น แบบตัวเลขหนาเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันแบบเนี้ย ปอปารับซื้อผ่านการใช้งานก็เริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยไม่ผ่านการใช้งานก็เหรียญละแปดร้อยแต่ถ้าหากเป็นบล็อกหาง่ายเนี่ยถามว่าซื้อไหม เอฟ ซี ฮะตัวเลขบางแบบเนี้ยนะสภาพผ่านการใช้งานก็ซื้อกันประมาณเหรียญละสองบาทสามบาทอะไรประมาณนี้ไม่ผ่านการใช้งานก็จะเป็นหลักสิบน่าจะสิบเท่าไหร่จะถึงอ่าสิบกว่าบาทเท่าไหร่จะถึงยี่สิบบาทไหมก่อนหน้านี้ปอปาประกาศรับซื้อแพงไปแต่ว่า เอฟ ซี ฮะ เป็นช่วงที่นักสะสมเขา กระแสเหรียญทางอื่นเขาเยอะไงเขาก็ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่แต่ปอปาก็จะพยายามนำเสนอปอปาบอกเลยนะฮะชุดสตางค์ปีสองสี่เก้าสามนี่ว่าจะเป็นห้า สิบ ยี่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบสตางค์เนี่ยบอกเลย น่าเก็บสะสม น่าเก็บสะสมมากเลยถ้าถามมาหาง่ายไหมก็ไม่เชิงสักทีเดียวเอาใครที่มีฮะปอปารับซื้อทั้งหมดแล้วล่ะนะแบบบางแบบหนานะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะเป็นห้าสตางค์ เนื้อทองเหลืองห้าสตางค์เนื้อดีบุกสิบสตางค์ทองเหลืองดีบุกแล้วก็จะเป็นยี่สิบห้าสตางค์ปอปารับซื้อทั้งหมดเลยราคาก็ เอฟ ซี ฮะถ้าเป็นห้าสตางค์กับสิบสตางค์ก็จะสูงหน่อยนะเหรียญนึงก็หลายสิบเหมือนกันแต่ถ้าเป็นยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์แบบบางก็ราคาจะไม่สูงซื้อขายกันเนี่ยห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเองนะถ้าหากแปลว่าไม่ผ่านการใช้งานก็จะได้สิบกว่าบาทประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวจะงงใช่ไหมมีเหรียญก็ส่งมาแล้วกันหรือเอาง่ายๆว่าใครสงสัยว่า ห้าสิบสตางค์ของท่านจะเป็นแบบรูปตัวหนังสือหนานะก็ส่งรูปมา ถ่ายด้านหลังให้ชัดเจนเลยหน้าหลังและถ่ายชัดเจนนะจะได้ประเมินราคาทั้งหน้าทั้งหลังได้นะถ้าหากว่าเป็นตัวหนังสือหนาแบบเนี้ยนะตัวหนังสือหนาแบบเนี้ย ก็ มีราคาสูงสุดถึงแปดร้อยกันเลยทีเดียวโอเคเนาะช่องทางการติดต่อนั้นปอปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอ ลองสังเกตดู เอฟ ซี นะไม่แน่นะฮะสำหรับห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามปอปารับซื้อจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบบางหรือว่าเอ้าไม่ว่าจะเป็นแบบบางหรือว่าแบบหนาปอปารับซื้อทั้งหมดเลยแต่ราคาก็ไกลกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว เอฟ ซี ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะเข้ามาศึกษาร่วมกันก็ใครที่เข้ามาแล้วก็หากยังไม่ได้กดติดตามปอปาก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดกดไลค์กดแชร์ช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี เห็นไหมฮะนะปอปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอนะลองสังเกตดูเอานะก็ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์ เบอร์โทรสำหรับนักสะสม ที่ต้องการขายเหรียญในช่องของปอปานะฮะ ช่องทางการติดต่อที่ได้ขายจริงๆก็มีอยู่ช่องทางเดียวก็คือทาง ไลน์ นี่แหละไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ไลน์ เบอร์โทรเพิ่ม เอฟ ซี ฮะเราจะได้เอาถ่ายรูปมาทาง ไลน์ ใช่ไหม นะสำหรับคนที่จะขายเหรียญนักสะสมที่จะขายเหรียญช่องของปอปาเราต้องมีการประเมินราคากันทุกทุกครั้งไปทุกแทบจะทุกเหรียญไปด้วยนะก็ประมาณนั้นรายละเอียดก็ไปคุยกับแอดมินเอา add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปหน้าหลังบอกแอดมินแล้วแอดมินจะถ่ายรูปไปดูนะครับนะถ่ายรูปหน้าหลังโอเคนะฮะ ประมาณนั้นรายละเอียดก็เข้าไปคุยกันเข้าไปคุยกับแอดมินเอาสำหรับคนที่จะขายเหรียญช่องของปอปาแต่สำหรับใครที่ต้องการซื้อเหรียญในช่องของปอปาเห็นปอปาเปิดกล่องเห็นปอปาทำเหรียญมาโชว์หรือว่าเห็นปอปาทำ อี พี ปอปามาขายเหรียญหลายๆ อี พี ทุกๆ อี พี แหละเลิกงานเลิกการแล้วก็ โทรได้เลยสำหรับคนจะซื้อเหรียญ นะเพิ่มเบอร์โทรนะแล้วก็โทรมาหาแอดมินได้เลยนะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ปะป่าเพิ่มเบอร์โทรไว้ให้แหละสำหรับคนที่ซื้อเหรียญแต่ต้องขออนุญาตนะขออภัยสำหรับใครที่จะขายเหรียญนะฮะแอบโทรเข้ามาเนี่ย คือบางครั้งแอดมินเขาจะรีบวางสายเร็วนิดนึงเพราะแอดมินเขาไม่ได้นั่งอยู่นิ่งๆนะเขาแล้วปะปาก็วางกฎไว้แล้วให้เบอร์โทรสำหรับคนที่ต้องการซื้อเหรียญในช่องของปะปาเท่านั้น <coughs> คนโทรก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแหละดีคนโทรคนที่จะขายเหรียญนะ เอฟ ซี add ไลน์เพิ่มเพื่อนนั่นแหละดีคราวหน้าคราวหลังเนี่ย เรามีเหรียญจะขายใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าเรามีไลน์ช่องของปะปาของแอดมินแล้วได้เหรียญมาปุ๊บจะได้ถ่ายรูปหน้าหลังแล้วส่งมาให้ปั๊บถ่ายรูปชัดๆ เอฟ ซี ตั้งกล้องนิ่งๆนะตั้งกล้องนิ่งๆแล้วถ่ายมาใครถ่ายรูปเบอร์มาหวังใช้แอดมินเขาประเมินราคาให้สูงไม่ใช่นะยิ่งเบลอเท่าไหร่แอดมินประเมินราคาถูกเท่านั้นนะฮะโทษเขาไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ่ายภาพเบลอก็เท่ากับว่าเหรียญไม่สมบูรณ์ถ่ายภาพเบลอเท่ากับเหรียญไม่สมบูรณ์ ราคาร่วงอย่างแน่นอนฉะนั้นก็ถ่ายรูปชัดเจนถ่ายปุ๊บแล้วก็ลองดูตัวเองดูก่อนตัวเองเห็นว่าชัดก็คงชัดถ้าตัวเองเห็นว่าเบลอยังไงก็เบลอฉะนั้น ถ้าภาพเบลอฮะ รับรองราคาร่วงแน่นอนฉะนั้นถ่ายรูปชัดเจนเอาละเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันนะแล้วผ่านมาสิบกว่านาทีแล้วใครมีเหรียญอยากขายติดต่อช่องของป้าปามาซื้อจริงขายจริงขอเหรียญตรงตามภาพ เนาะก็ประมาณนั้นใครที่เห็นปะปาเปิด อี พี ปะปามาขายเหรียญเนี่ยอย่าอย่าไปแคปหน้าจอ อี พี ปะปามาขายเหรียญแล้วก็เอาเหรียญที่ ในใน อี พี ปะปามาขายเหรียญมามาเสนอขายปะปานะปะปาไม่ให้เอาตรงนั้นนะฮะนะก็คือ อี พี ปะปามาขายเหรียญนั้นปะปานั้นเป็นช่องนำเสนออยู่แล้วนำเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายไม่ได้ซื้อเข้ามานะซื้อในราคาเกินนะเหรียญสลึงหนึ่งบาทหนึ่งปะปาก็ซื้อมาฉะนั้นเวลาแอดมินประเมินราคาเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินประเมินราคาถูกอย่าไปเอา คลิปวิดีโอปะปามาขายเหรียญแล้วก็นำเหรียญ อี พี ปะปามาขายเหรียญมานำเสนอขายช่องของปะปาไม่เข้าใจไหมฮะเนาะเราไม่ทำนะครับเพราะแอดมินเขาไม่ไม่ประเมินให้นะดู อี พี ปะปามาเปิดกล่องหรือว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปะปาจะบอกไปเนี่ยดู อี พี อย่างเงี้ย นะเนี่ยอย่างเงี้ยมีไหมล่ะอะไรประมาณนั้นก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันโอเคฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่พูดยาวไปก็เดี๋ยวจะงงกันไปหมดเนาะไม่พูดยาวคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจนะพูดนิดเดียวปุ๊บเออวางโทรศัพท์ปั๊บเขี่ยไปดูอย่างอื่นไปหมดแล้วแต่ว่าส่งรูปมาแล้วก็รับซื้อเท่าไหร่อีกแล้วไหนบอกว่ารับซื้อเท่านั้นเท่านี้เพราะท่านไม่ได้ดูครบดูคลิปตั้งแต่ต้นคลิปไปจบไงนะ บางคนดูคลิปปั๊บโอ้โหไม่มันให้ เอฟ ซี เลือนพลืดไปหาดูปะปารับซื้อเหรียญราคาเท่าไหร่เลยประมาณนั้น <laughs> ไปดูตอนจบทีเดียวยิ่งเป็นเหรียญสองบล็อกอยู่เนี้ยลำบากมากเลยนะเพราะว่าไม่ได้ดูตรงบล็อกหาง่ายไปดูทีเดียวบล็อกหายากสูงสุดแปดร้อยไงโอเค เอฟ ซี เข้ามาศึกษาร่วมกันนะคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ